สวัสดีครับผมต้อมไก่ต่อไก่ปลานกกระทาทุ่งนะวันนี้ก็มารีวิวสินค้านะผม ก็ต้อนรับฤดูการต่อไก่ปี 2565 นะครับก็จัดโปรโมชั่นกันจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2565 นะครับตอดไก่ครับ 2 อันครับ ตอดไก่มีแบบ 1 รูกับ 2 รูนะครับ จะเอาแบบละอันก็ได้หรือว่าจะเอาแบบใดแบบหนึ่งทั้ง 2 อันก็ได้นะครับ 2 อัน 150 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผมหรือท่านใดที่สะดวกเป็นโอนก็ได้เหมือนกันนะครับ2 อัน 150 บาทนะผมแล้วก็ตอดเก้ง ครับ ตอดเก้ง 3 อันครับ300รวมส่งนะครับทั้งเก็บเงินปลายทางแล้วก็ทางโอนเลยนะครับแล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยครับเสียงตอดเก้งครับประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเสียงลูกมันนะครับเป่าด้านลิ้นนี่นะครับ ประมาณนี้ผมอันนี้เป็นตอดไก่ครับตอดไก่1รูนะครับ เสียงแต่ละอันจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่เสียง2รูครับ ก็ อยู่ที่เทคนิควิธีการเป่าของแต่ละคนอีกทีหนึ่งนะครับผม สนใจสอบถามเข้ามาได้นะผมทักมาถามหรือว่าเมนถามก็ได้นะครับผม มีขายตลอดนะครับผมมีขายตลอดครับตัวนี้ก็โปรโมชั่นจนถึง31ธันวาคม 2565 นี้นะครับสำหรับตอดไก่2อัน150 บาทรวมส่งนะครับผม